สวัสดีครับ วันนี้หนึ่งมีนานะครับหวยออกนะครับ ก็เอามาฝากสมาชิกท่านนี้เหมือนเดิมนะครับ สามกับเก้าข้างบนนะครับ ก็จับชุดไว้แล้วนะครับ เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง แล้วก็สาม เก้านะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ เล่นกันธรรมดานะครับซื้อลอตเตอรี่เอาไว้บ้างนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด ก็คงจะเท่านี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ สมาชิกก็คงจะเล่นหวยกันน้อยลงนะครับ ก็ต้องประคองตัวกันไว้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ เลขล่างเลขบนนะครับ ชุดสรุปของโกสัมพีนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ